คุณผู้ชมไปเปิดไอเดียเจ๋งๆของเกษตรกรจังหวัดสตูลนะคะล่าสุดเขาค้นพบวิธีการปลูกส้มโอให้ได้ผลไวแล้วก็การันตีรสชาติหวานอร่อยไม่ต้องกังวลแม้เจอปัญหาน้ำท่วมขังเขาเลือกที่จะปลูกในยางรถยนต์ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ล้อยางรถยนต์หลายสิบวงที่เราเห็นอยู่นี้นะถูกดัดแปลงมาเป็นภาชนะเพื่อใช้ปลูกส้มโอพันธุ์ทับทิมสยามกว่า 70 ต้นบนเนื้อที่ 4 ไร่ด้วยกันนะคะทั้งหมดนี้เป็นไอเดียของคุณลุงไพฑูรย์ดวงศิลป์นะคะอายุ 77 ปีค่ะเป็นชาวตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูลที่หันมาใช้เทคนิคนี้ปลูกส้มโอโดยเฉพาะเลยนะคะคุณไพฑูรย์ตวงศิลป์เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้นะ ส้มโอของเขาเนี่ยนะอายุประมาณ 2-3 ปีแล้วคุณผู้ชม
เดี๋ยวชิมดูว่าเป็นยังไงนี่ผมก็ยัง
แล้วก็ให้ผลผลิตดกสวยงามทุกต้นเลยทีนี้หลายคนก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วอะไรคือเหตุผลสำคัญที่ทำให้คุณลุงไพฑูรย์เนี่ยหันมาใช้ยางล้อรถยนต์มาปลูกส้มโอแบบนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราให้คุณลุงไพฑูรย์ตวงศิลป์มาเล่าให้ฟังกันค่ะ
ส้มโอทับทิมสยาม ในภาชนะ คืออันดับแรกนะครับคือช่วยลดขยะ ของชุมชน แล้วก็ล้อยางเนี่ยมีประโยชน์มาก การปลูกพืชในภาชนะเนี่ยตรรกะของพืชบอกว่าพืชถ้าอยู่ในที่คับแคบแล้วเนี่ย จะออกผลให้ เราได้เร็วแล้วการที่เราปลูกในภาชนะนี้ เราขยะมาใช้มันลดมลภาวะลดการเอาล้อยางไปเผา อยากจะให้ ทุกท่านที่มีรถเปลี่ยนยางรถแล้วเอามาใช้ที่บ้าน
นี่คุณลุงไพฑูรย์นะบอกถึงข้อดีของการใช้เทคนิคนี้ก็คือล้อยางเนี่ยเปรียบเสมือนแก้มลิงด้วยนะคุณลุงไพฑูรย์บอกเพิ่มมานะคะที่แม้เราจะปลูกพืชชนิดอะไรในพื้นที่ที่เคยน้ำท่วมขังก็ไม่ส่งผลกระทบต่อผลผลิตอย่างแน่นอนส่งผลให้ภายในสวนนะมีแต่ล้อยางรถยนต์เก่าๆมากถึง
คืออนุรักษ์และรักษา
3,000 วงที่ถูกดัดแปลงมาใช้ปลูกพืชจนได้ผลผลิตดีรวมถึงนำไปต่อยอดเป็นกระชังเลี้ยงปลาได้ด้วยคุณผู้ชมค่ะพร้อมทั้งยกระดับที่นี่เขาเรียกว่ารักษาบ้านสวนนะนี่คือชื่อสวนเขายกระดับให้ที่ตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้การจัดการขยะอย่างลงตัวนำพาครอบครัวสู่เศรษฐกิจพอเพียงเห็นแบบนี้แล้วใครสนใจนะคะอยากจะไปเรียนรู้วิธีการปลูกผลผลิตต่างๆพืชพันธุ์ต่างๆให้ได้ผลผลิตดกสวยงามแบบนี้ติดต่อไปได้เลยนะคะตามช่องทางที่ทีมงานของเราขึ้นบนหน้าจอที่นี่คือรักษาบ้านสวนจังหวัดสตูลปักใต้บ้านเราค่ะ
เดี๋ยวชิมดูว่าเป็นยังไงนี่ผมก็ยัง ส้มโอทับทิมสยาม ในภาชนะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ